รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
無冠な語はゲームハウス。ミヒユニフルナヌヤ。
<laughs> Oh, I love trash. Anything dirty or dingy or dusty. Anything rotten or ragged or rusty. Yes, I love trash. I love it because it's trash. Yes, I love trash. Anything dirty or dingy or dusty. Anything rotten or ragged or rusty. Oh, I love, I love, I love trash.
วันนี้ผมจะมาแกล้งด้วยวิธีที่น่าสนใจ นี่คือสบู่เหลวของเอเลียสสีน้ำเงิน และนี่ก็คือสีน้ำเงิน ซึ่งก็คือน้ำเงินเหมือนกัน โดยที่ผมจะใส่สีนี้ลงไปในสบู่เหลว และเมื่อเอเลียสอาบน้ำปุ๊บ เขาจะกลายเป็นเอเลี่ยนเลย ผสมมันลงไป สีมันเข้ากันได้ดีจริงๆ แล้วก็เขย่าเพื่อความทั่วถึง เรามารอดูผลกันอาบน้ำ เอาเฮ้ย มีอะไรเอเลียสเกิดอะไรขึ้น เข้ามาดู
Love trash. Love trash.
ตอนนี้เอเลียสหลับอีกแล้ว เราจะทำให้มันกลายเป็นรูปปั้นเดินไม่ได้เลยกับปูนถังนี้ โดยที่เราจะผสมปูนลงไปในถาด แล้วก็เอาเท้าของเอเลียสจุ่มลงไปในปูนอีกทีนึง ผสมปูนเรียบร้อย ค่อยๆค่อยๆจุ่มลงไปจุ่มลงไป โอเค เอาปูนถมอีกทีเพื่อความแน่น โอ้ อะ ตีกูอยู่ในปูน แมน ชิบหายแล้วกู เชี่ย ไอสัตว์เบนอยู่ไหนวะ กูต้องเดินไปหามัน ฮึบ ฮึบ ฮึบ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 โอ้ยจะล้มจะล้มเก้าอี้เก้าอี้กูถอยก่อนโอ้ แบน แบนไอ้เล่นใจเย็นๆวางก่อนวางก่อนอย่าปาอย่าปาอย่าปาใจเย็นๆไอ้เล่น มึงลากไปกับพื้นเลยวะ โอ้มึงนี่โคตรมีความพยายามเลย มึงออกแรงดึงกูหน่อยสิวะ อย่าเพิ่งจะ โอ๊ยทำไมมึงต้องทำแบบนี้กับกูด้วยเนี่ยกูไม่ตลกเลยนะเว้ยมึงเห็นกูมีความสุขไหมไม่เบนไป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 แล้วหาย มึงจะฆ่ากูเหรอวะ มันแค่ประทัดเล็กๆเอง กูนี่ใจหายเลย เบนแล้วมึงจะไปไหนอ่ะ มึงอย่าทิ้งกูไว้กลางฝนอย่างนี้ดิ ก็ฝนมันตกไง กูไปหลบฝนก่อน